สำบายดีมีความสุขคือเก่านะครับ เอ็ด คัชพล คนเมืองยศครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไฮ่มานาครับ ห้วย ผู้ใดเฮ็ดหยังน้อหั่น อุ้ย ไอ้หำดอนตัวนี้
สวัสดีครับผม
เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
อย่าบอกให้ไผฟังเด้อ
เป็นหยังล่ะ
มาเอาผักกะแยง
ใส ใส ใสพี่ เอ้า อุ้ย นี่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นผักกะแยงแบบธรรมชาติ
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา นี่แหละครับ ผักกะแยงนี่แหละครับผม
ร้องยามฟ้าฮ้องฮวนฮวน
เออ นี่แหละ โอ้ หอมครับพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องบ่เคยเห็นผักกะแยงแบบธรรมชาตินี่ มาเบิ่งเอาครับ
แม่น
นี่เหงาหนึ่งบ่พี่
แม่น เหงาหนึ่งเนี่ย เหงาหนึ่ง หลายต้นอยู่
หลายต้นอยู่
แม่น
เก็บไปหยังนี่
เขาสิไปแกงหน่อไม้แล้ว
แกงใส่หน่อไม้เห็นบ่
แม่น
โอ้ย
สุดยอด ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละ
นี่แหละหอมผักกะแยง หอมหินหิน อุ้ย พี่ พี่ หม่องนึงนี่ นี่ นี่ มาเบิ่งผักกะแยงพี่น้อง นี่ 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 ต้นอ่อนๆ ขึ้นกำลังดีเลยนี่ นี่ผักกะแยงธรรมชาติเลยนะครับนี่
นี่ครับผม บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ครับ กินแบบบ่มีพิษ บ่มีสารพิษสารหยังครับ
ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมีเจือปนแน่นอน นี่พี่น้อง ผักกะแยงกำลังขึ้นอ่อนๆ
ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาอายุเพิ่นเป็น 100 ปีก็ย้อนเพิ่นกินผักหมู่นี่แหละ
กินผักกะแยงนี่บ่
แม่น นี่แหละ
ห่วย มาสร้างฟ้าแท้ ตำราใดล่ะนี่
เอ้า กับผักกะแยงธรรมชาติเด้ บ้านเฮาผู้เฒ่าผู้แก่ สังเกตคนสมัยตะกี้เพิ่นอายุ 80 90 เพิ่นยังตายเด้
เพิ่นกินผักกะแยงนี่บ่
ก็เทิงผักกะแยง ผักอีตู่ ผักอีแหน่ บ้านเฮาเนาะ ผักธรรมชาติเนาะ
เออ แบบว่ามันปลอดสารพิษเนาะ
แม่น เพิ่นอยู่กินอยู่ดินกับหญ้า
กินผักแว่นจังซี่เจ้าเคยเห็นบ่
แม่น เพิ่นลวกลากเอากิน กินกับตำบักหุ่งแซ่บ
ผักแว่นนาเนาะพี่เนาะ
แต่สมัยตะกี้มันกินน้ำสางแซง เจ้ารู้จักคำว่าน้ำสางแซงบ่สมัยตะกี้
รู้จักอยู่ เออ
เพิ่นบ่ได้กินน้ำซื่อคือซุมื้อเด้
เออ กินน้ำสางแบบว่า แม่น ขุดเอาเด้อเนาะ
ขุดเอา สมัยตะกี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอายุยืนตั๊ว
น้ำใสติ่งหลิงดีเนาะ
ใสติ่งหลิงแล้ว
โอ้ นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติแบบบ้านๆ นี่
อายุยืนผู้เฒ่าบ้านเฮาสมัยตะกี้
มาเก็บผักกะแยงครับ พาพี่น้องมาเก็บผักกะแยง นี่นี่นี่ อุ้มหนึ่งครับพี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่ผักกะแยงครับ สิไปใส่แกงหน่อไม้มื้อแลงนี่แหม นี่
<laughs>
เบิ่ง
เลยกินในแกงหน่อไม้
เออ ผักกะแยงสดๆ นะครับนี่ สดๆ ของแท้ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่มาเก็บผักกะแยง
แม่น
นี่พี่เหงาหนึ่งนี่ นี่ นี่เหงามึงนี่ เหงาใหญ่งามนี่
แม่นนี่ เหงางาม
เหงาใหญ่เหงางามเลยนี่
เนี่ย
หอมบ่พี่
หอม โอ้ย โอ้ บอกมาเลยแกงแซ่บอยากกิน
นี่เหงาหนึ่งครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละผักกะแยงเลย
ใส่ผักกะแยงนี่มันสิหอมเลยเนาะพี่แม่นบ่
แม่น
เออ นี่ครับพี่น้องมาเก็บผักกะแยงนำกันนะครับ นี่คือบรรยากาศธรรมชาติแบบบ้านๆ นะฮะ นี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งกลิ่นอายวัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา มาเก็บผักกะแยง พ้ออีกบ่พี่ เจออีกบ่ หลายอยู่แม่นบ่
มีโอกาสได้มากินแกงหน่อไม้อยู่ยโสธร
มาเก็บผักกะแยงสดๆ พร้อมเนาะ
แม่น เดี๋ยวมาหาอีแม่ เดี๋ยวมาเที่ยว
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกอุ้มหนึ่งอยู่หม่องใดเนาะ ข้อยเห็นอยู่ว่างหั่น มาหาผักกะแยงซอยกันพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาหาผักขะแยง เจออีกบ่พี่ เบิดแล้วบ่ คือสิเกิดหน่อยแท้
ย่างหาธรรมชาติบ่ มันบ่น้อยหรอก มันหลายอยู่
ย่างหา ย่างหา บ่แม่นอยู่อุ้มฝั่งพุ้นบ่พี่ พี่มาเบิ่งพี่ พี่มาเบิ่งพี่ เอ้า เจอบ่พี่
เจอแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง
นี่ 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 เก็บอีก พี่ เก็บอีก
แม่น นี่อุ้มบักใหญ่เลย อุ้มนี่ครับนี่
โอ้ นี่ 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 เห็นบ่ครับ ผักกะแยง
แม่นครับ
ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ใส่อ่อมกบก็ยังแซ่บเด้
อ่อมกบก็ยังแซ่บ แม่น กบน้อยแฮงคัก
อ่อมกบ อ่อมปู อ่อมปลานี่เนาะ
อ่อมปลา อ่อมปูนี่ขาดบ่ได้คือผักกะแยงนี่
เออ แซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอา นี่พี่เอาน้ำไว้น้ำนี่ นี่
หากันไปเฮา
นี่
ซ้ำได้
ใหม่ๆ สดๆ นะครับ สดๆ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติครับพี่น้อง นี่คือวิถีของคนอีสานบ้านเฮา เก็บผักกะแยง นี่ อันนั้นมันบ่แม่นผักกะแยงเนี่ยนั่น หาเก็บมั่วเด้อเจ้า นี่ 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 พี่ นี่เป็นดงเลยนี่
เออ นี่ นี่เป็นดงเลย
นี่
แม่นเบิดพุ่นพุ่น
เออ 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 นี่ นี่ นี่เป็นดงเลย
โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย หลายครับ
สุดยอดเลยครับ
ปานกับเก็บเห็ดโตพี่น้องมุนคือห้ำนี่แหละ
เออ
หลายหลาย
มา มาพี่น้องเก็บผักกะแยงด้วยกันนะครับ เอา คลิปนี้ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดสับหัวคิงไข่แล้วก็กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับเด้อ
ตามนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมู่เฮานำแน่
อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินนะครับ
คชพล แล้วก็อ้ายหำดอนสุดดาก
สุดดากครับผม
โดนๆ แล้วมาออกคลิปนำ
แม่น
เอาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ได้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน
อยู่แดงมีฮีสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งผักกะแยงอีกจักรอบ อื้อหือ นี่เห็นบ่
ต้นมันนั่นแหละ มึงเอา
สวยงามเลยครับพี่น้อง อุ้ย
ธรรมชาตินี่อีสานบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้ก็นี่แหละครับ
ใหม่ๆ สดๆ เลยครับ
อยู่หน้าเลยแหละครับ ป่าบักยางคักๆ นี่แหละ
เออ ป่ายางเลยแหละนี่ นี่เป็นเดิ่นผักกะแยงเกิดพี่น้องเอ้ย
เดิ่นป่ายางนี่แหละหลายคักพี่น้องเอ้ย